ก็สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอบนมือถือของเรานะครับ ก็ ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้มีชื่อว่า KineMaster นะครับ ครับพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยเนาะก็ทุกคนก็เข้าที่ Play Store หรือ App Store ของตัวเองนะครับ ก็เข้าไป นะจากนั้นก็ search นะ KineMaster นะครับใช้เวลา search แป๊บหนึ่ง อ่ะนี่คือไอคอนของเขานะครับ สะท้อนไหมมองเห็นไหมอ่ะโอเค ก็กดติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ ประมาณอันนี้ก็หลายนาทีอยู่เพราะว่ามันใหญ่อยู่ 70 เมกนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ เป็นรายวันแล้วก็รายปีนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราติดตั้งเสร็จก็จะใช้ได้ฟรีอยู่ 7 วันนะครับ อ่ะโอเค หลังจากที่เรากดติดตั้งไปแล้วรอสักครู่หนึ่งมันก็ติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะให้เราเปิด นะครับเราจะออกจากตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วไปดูที่ไอคอนของเขา ไอคอนของ KineMaster ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ภาพนี้ ไอคอนของ KineMaster นะครับ โอเคก็กดเข้าไป เปิดปึ้ง นะ ก็จะหมุนหน้าจอให้เลยนะครับ ก็ อนุญาตนะครับก็จะว่าอนุญาตใช้งานไหม ก็อนุญาตนะครับ ก็จะมีอะไรแนะนำนิดหน่อยนะครับเราก็เลื่อนไปเลื่อนออกเนาะ เลื่อนดูโปรแกรมตัดต่อง่ายและทรงพลัง นะครับ มีให้แล้วก็กดเริ่มต้นนะครับเนี่ยอันนี้เป็นภาพตัวอย่างเนาะกดเริ่มต้น หนึ่ง อันนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นราคาต่อเดือน รายวันแล้วก็รายปีนะครับ โอเคแล้วก็ปิดก่อน เราทดลองใช้ก่อน นี่คือหน้าตาในการทดลองใช้ ก็กด ตรงกลางนะสร้างนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมาตราส่วนหน้าตาส่วนให้นะว่า เราจะตัดต่อแบบไหน ถ้าเป็นแบบไปเปิดโดยทั่วไปก็เป็น 16:9 เป็น wide screen นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใช้เป็นแบบให้เขาเน้นดูในผ่านมือถือนะ ผ่าน Facebook แอปพลิเคชัน Facebook ในมือถือก็เป็น1:1นะครับ แต่นี้เราก็ เลือกอัตราส่วนไปก็ลองเลือกไปดู นะครับเพิ่งก็เข้ามา มันก็จะมีหน้าจอในการตัดต่อ ถ้าเป็น Android นะครับ มันจะมีเหมือนคลิปเป็นอะไรเล็กๆมาให้นะครับ เป็น ภาพสัญลักษณ์ไอคอนมาให้ แต่ถ้าเป็น iPhone ก็จะไม่มี นะครับ ก็กดไปที่ Media ครับเนี่ยแค่นี้เราก็เอาวิดีโอภาพนิ่งของเราใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมีการจัดระเบียบนะว่าเราจะจัดระเบียบให้ไฟล์วิดีโอของเรามันมีเรียบร้อยยังไง อยู่ในโฟลเดอร์อะไรยังไง มันจะได้ง่ายในการจัดการ ซึ่งนี้ก็เดี๋ยวเราต้องมาวางแผนนิดนึง นะครับแค่นี้เลยโปรแกรมง่ายๆนี่คือการติดตั้งง่ายๆ ก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็แค่ไปเลือกไฟล์วิดีโอเข้ามา เดี๋ยวการตัดต่อยังไงมีเทคนิคอะไรต่างๆยังไง ก็คงเป็นเนื้อหาในคลิปถัดๆไปนะครับ ที่จะมาแนะนำในเรื่องของกระบวนการตัดต่อของโปรแกรมนี้ก็แล้วกัน วันนี้แนะนำแค่การติดตั้งก่อนนะครับ โอเคนะครับ ลองติดตั้งดูก่อนนะครับ สวัสดีครับ